ต้มปลาดุกน้อยครับใส่บักกอกเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ผักกะแยงนำหอมห่วยห่วยครับ น้ำแหลกปื้อๆเลยพี่น้องนี่
จ้ำเลยติ
ลองข้อ
เอาน้ำเข้าไป ไม่กินก็กินไป
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
คันฝนตกลงมา คันมีน้ำ สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้า
อ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องโอ้ย
สิต้มปลาเด้
ต้มปลาใส่บักกอกเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำเดือดๆครับพร้อมตะไคร้หัวจิงไข่ข่าลงไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยลอยลงครับบักกอกครับมื้อนี้ต้มปลาดุกใส่บักกอกเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้
บักกอกดิบลงไปเหรอ
ข่าอ่อนก็ลงครับพุ่นน่ะเอ้ยหอมห่วยๆครับ
หอมแดง
มาเด้ออย่าเอื้อยอย่าอายสุขุสุคนครับสายอีสานครับพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยาก
พริกแห้ง
ต้มปลาดุกใส่บักกอกครับ
ต้มปลาดุกหน่อย
ลงไป
ทำความสะอาด
นี่แหละครับใส่หลุมได้พี่น้องทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ ลงไปครับพี่น้องโอ้ยหมานซะเหลือเกินมื้อเช้านี่เทิงลงหลุมเทิงค่าประดางครับให้มันบืนเป็นขุมหมดพี่น้องเอ้ย ลมไปว่อยครับเอาตมมาอ้อยเพิ่นว่ามันถือกินตมมันไปหาลูกหาหนองมันก็สิว่าโอ้หนองอยู่ไกลตัวก็สิว่าตัวเนาะ
แม่นสายอยู่ใกล้ๆ
อ่ะถ้าเบิ่งกันอีกครับพี่น้องมาลอยน้ำเดือดจักจะข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ปิดไว้ก่อน จักข้าวจังสิปรุง
เอาปรุงครับพี่น้องบัดนี้
อีกกอกใส่อีกกัน
โอ้ โอ้อย่ามาสมติ
ย่านบ่สุก
เอาแดดสีแซมครับพี่น้องแดดสียามมื้อเช้าเด้อครับเอ้าถึกพี่น้อง
<laughs> ตาพี่น้อง
ตกปุกเลยพี่น้องในประกอบชูรสลงไปครับชูรส
เกียร์ได้ปุ้ย
เอาที
จ้ะ
ใส่ชูรสอยู่ใส่กัน
นี่แหละไก่สิฮอด
นี่ละเนื้อแซ่บเนื้อนัวพี่น้องขาดบ่ได้มันชูรสครับ แม่นออกไปหน้ามันเหมือนมีแต่ซองเป่าต่างเฮี้ยงขางกระแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามด้วยปลาแดกครับ เอาไหนก่อนปลาแดกปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกง่ายๆครับ พูน
จมมาได้ดอกพี่น้อง
กระปุกใหญ่
ใหญ่กว่าเดิม
เอาจวกลงไปครับ
พอถือกินนี่แหละพี่น้อง
ทับพี่กาเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาพอดีเจ้าของครับใส่หลายเข้มพี่น้อง
แต่มัก
ใส่หน่อยนั่นแม่นจางเพิ่นว่า
แต่ปลาแดกนี่แซ่บพี่น้อง
เอาแถมจักหน่อยครับพี่น้องนี่เขาเอิ้นอิหยังนี่ฟ้าเขียวๆนี่
เพื่อความนัว ซีอิ๊วขาวนี่
ซีอิ๊วขาวลงไปครับ
ฝาขาวฝาเขียวฝาเหลืองก็ว่าไป
ฝา ถ้าฝามันเสียก็เอาฝาหยังมาใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่เกี่ยวกับฝาดอก เอาเห็ดครับพี่น้องเห็ดเฮานี่แหละครับพี่น้องซื้อมาปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับก็ได้กินเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
เฮ็ดใส่น้ำ
เห็ดบุ้ยเห็ดนางฟ้าครับพี่น้องหรือว่าเห็ดนางงามเด้อพี่น้อง
เฮ็ดน้ำปลาภูขาว
อ้าว ลงไปครับ
ให้กินโดน
ดอกง่ายๆงามๆหวานๆครับ
เสื้อยังขาวๆเต็มหมากหลากอยู่ เสื้อนี่
พอได้กินครับพี่น้องเอามาเฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินคุ้มค่าใช้จ่ายเฮาไปหลายอาทิตย์หลายเดือนพี่น้อง เฮ็ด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 อ่ะเดี๋ยวหยังบาดนี้
แม่มันสินบ่ตำบักพริกใส่หาเทื่อตักออกไว้ให้ย่านำ
โอ้อยากกินเผ็ดบ่ได้ ผู้เฒ่าครับพี่น้อง
ย้านเผ็ดมื้อนั้นหมกปลาไปโอ้ยเราว่าเราเผ็ด
กินฮอดขาสวรรค์ติมันแซ่บหลายอ่ะ
เราอะล่ะบ่แม่นเราล้างบักพริกออกบ่
โอ้ยเอาละเฮ็ด
ฮะ มันเหลือน้อยๆเด้พริก
เอาใส่มาโลดเอาพอกระเทินนี่
เนาะ เอ้ยเบิ่งดอกเห็ดนะพี่น้อง
ปวดใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง
หนาลื่นตึ้นอยู่
เสียงนกครับพี่น้องออกแอกออกแอกอยู่ ลงไปครับ
วันนี้
เหลือแต่ผักเด้อพี่น้องมื้อนี้ผักกะแยงครับกับผัก
กะแยง
ไอ้ซีลาวเด้อพี่น้องบ่ทันได้ลงครับ
ผักซี่เล็กน้อย
นี่เตรียมหม้อหม้อกวากเลย โอ้หม้อในตำนานเด้อพี่น้องอ่ะใส่งานดูครับห้อยไว้ครับพี่น้องลงผัดโลนลงพี่น้องเอาขึ้นมาใส่งาน
หลายปีแล้วเด้
โอ้
หมอมรดกตกทอดตก
ผักกะแยงครับป้อมผักซีลาวครับพี่น้องลงไป
ผักกะแยงอะไรเด้อพี่น้องโอเคแล้ว
ต้มปลาดุกครับใส่บักกอกเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสุหมองสุบอนครับพี่น้อง
ปาดหอมบ่พี่น้องหอมฮอดใส่น้อ
ส่วนฟดโอ้อะไรพี่น้องเอ้ย นะแฟนพันธุ์แท้ครับพี่น้อง
ปาด
มื้อนี้
ผักกะแยงพอน้อยป่ะนี่
บ่ฮู้เอาอันมานำแม่น้องไผ่
โอ้ยมันผักกะแยงพอน้อยติ
เอา
ใช่ไหม
หอมบ่
หอมคักแท้
หอมไม่ห่วยพี่น้องบู๊มันคือยามเกี่ยวข้าวบูอั่นปลากระแยงเนาะ
เนาะหอม
เดี๋ยวฟ้าสิพาพี่พาน้อง
เกี่ยวข้าวแล้วเก็บบักกอก
ผักกะแยง
เก็บบักกอกแม่ตะกี้แม่ต้นของเราอยู่ซื่อนี่ล่ะพี่น้อง
พูดพี่น้องเห็นตอนปลาดุกบ่
ซิมกัน
มาซิมมาซิมตัว เป็นไรคือ เอา
ว่ามันอีหยังผัก
ผักสิ
ผักซี่จาง
จางเขาเจียมาใส่ตัวพี่น้อง
เจียกัน
อ่ะมาเด้อครับแฟนครับสุหมอกสุบอนครับวันนี้ต้มปลาดุกครับใส่บักกอกครับพี่น้องมื้อนี้ เอามาเด้อแฟนครับสุหมองสุบอนครับมากินน้ำกันครับมื้อนี้สีหอมหอมผักกะแยงพี่น้องมื้อนี้อุ้ยถือว่าได้การครับถือว่าสุดยอดแล้วเด้อพี่น้องอาหารอีสาน
เจียนิดหน่อยพี่น้องโอเค
มานี่ เอาพี่น้องมาเลยโอ้ ตายโทษๆเลยพี่น้องเอาลงไปลงไปลงไป ลูกแห้งไหลฟงพี่น้อง เอา โอ้
เออ อายคนสวย
มาเด้อครับบาดนี้แฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ กินต้มปลาครับต้มปลาดุกใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยอายโทษๆเลย มาเด้อยังเอ้ยยังอายสุขุสุคนครับมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อน สวัสดีครับรอบสองเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจ้า
มาครับมานี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต้มปลาดุกหน่อยครับใส่บักกอกเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ผักกะแยงน้ำมันหอมห้วยห้วยครับ น้ำแหลบปื้อๆเลยพี่น้องนี่ แหลบบักกอกเลยพี่น้อง <laughs> เอาจำยังเล็กจังน้อยครับตอนสีเศร้าๆเด้อพี่น้อง ผักครับผักกระเสียครับผักกาดเด้อพี่น้องผักกาดหินครับผักกาดหินมันเฮานี่ มาครับมา แม่สินผู้จำครับ
ขอติดมือ
ข้าวเหนียวเป็นสันละ
เรียนต้ม
ก้อยปลา โอ้
จ้ำเลยติ
ลองข้อโอ้ยสมอ่อยๆพี่น้องพอดีครับ
ว่าสิกินร้อนร้อนเย็นจ้อย
โอ้ ไทบ้านก็มาหาเสียงพี่น้อง
นายก
อืม
เลือกตั้งท้องถิ่น
อืม แจ่วครับนี่ทางนี้แจ่วพี่น้องแจ่วพริกผง อืม นี่ครับพี่น้อง คำโต ลมพัดมาทางนี้พี่น้อง
ขออภัยพี่น้องเด้อ
อืม <coughs>
ช่วงนี้ก็เพิ่น
หาเสียงสู่หม้องนะครับ
ทุกมื้อ
อืม
ทุกเวลา ควร
โอ้ไม่ไหวพี่น้อง
ไปหาเพิ่นกันนะ
ไปหาหยัง
คิดบ่ว่าแนวหนึ่ง
โอ้อืม
คิดไม่ออกบอกเล็กมาว่าซั่น
โอ้ข้าวเหนียวพี่น้อง ส้มพอดีครับส้มสี ว่าไงว่ามอนคอล่ะผู้เฒ่าบ้านเราว่า แจ่วเด้อพี่น้องทางนี้แจ่วพริกผงครับ
เขาติดมือ
แจ่วพริกผง อืม อืมว่าข้าวเหนียวเนาะ ข้าวติดมือพี่น้อง คำโตเลยพี่น้องเอาเงี่ยงออกเรียบร้อยแล้ว
เอานำเข้าไป
อืม
ไม่กินก็กินไป
อืม มาหาเสียงก็หาไปพี่น้อง ไปช่วยกันใช้สิทธิ์
อาสาเขามา
อืม
รับใช้ประชาชนว่าซั่น
ผู้ใดว่าดีครับ เอาผู้นั้นล่ะพี่น้อง ได้ก็ดีซุคนน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นอุตส่าห์เสียสละมาช่วย ประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ ไฟบ่ติด ก็บอกเพิ่น หลอดไฟขาดก็บอกเพิ่นเด้อพี่น้อง น้ำไหลไฟสว่างเพิ่นออกมาซั่นเนาะ
ว่าน้ำไหลไฟดับ
เราอัดท่อไว้สิบ่ได้ไปบอกเพิ่นติเรา
คิดบ่ออกก็บอกเพิ่นตั่ว เพิ่นยังบอกอะ โอ้
หอมพี่น้องหอม
แก้ปัญหาให้ซุคนนี่คือสิคักอยู่เดะเนาะ
โอ้ หอมผักกะแยงพี่น้องเอ้ย ปลาดุกน้อยครับความงาม แก้วพี่น้องแก้ว
ตกหลุมเลยพี่น้อง
ปลาทุกคน
ปลาตกหลุม มื้อนี้หั้งสิลมดีเด้
เอา ใส่เลย
มันนั่น
ร่มไปไหวพี่น้อง
ล มกว่ามื้อวานอยู่
พริกผงครับเทลงไปหน่อย
หาไห มาใส่
ผู้ใดมีไหบอกก็ได้พี่น้อง
<laughs> นี่ว่าไปซื้อเอา ไหเก่าเด้
ปลาแดกผู้ใดบ่เป็นก็บอกครับ บอกให้
เพิ่นเฮ็ดใส่ไหบ่ซุมื้อ มันถ้าเพิ่นเฮ็ดใส่ปิ๊บใส่ถังสี
เปล่งน้ำมันไหลไปทางพุ่น
ตัวตึงก็ก้างแข็งอยู่เดะ <laughs> ดูดหัวพี่น้อง บืนยามคืนเต็มก้นท่ออยู่พี่น้องคันมันบ่เด้งขึ้น
แตกครึ่งๆแล้ว ห่าลางตัวตัวมัน
คันถังบ่ น้ำบ่ดันขึ้นมัน
ได้หลายพี่น้องเอ้ย
ได้หลาย
มันนี่ก็ว่ามันคักเนาะ
เพิ่นบอกว่าเอาใบไม้รองทางล่าง รองก็คือเก่าเด้งขึ้นคือเก่า น้ำมันหลายมันใกล้ คันเป็นไหเป็นหยังจั่งซี้มันก็สิ
เด้งมาคาปาก จกเอาบ่ได้ขุดเอาคือแม่น้องไผ
เราเทเอาเลย เอาแนวคีบเอาก็ได้ คันบ่อยากเอา อั่น ขึ้นดู๋ ขึ้นดู๋ลงดู๋ เอาแนวมาคีบเอา
ลองเบิ่งเด้อครับนี่เอ้ยอ้ายสุขุสุคนครับ ต้มปลาใส่บักกอก
แต่ว่าเอาขึ้นดู๋ก็บ่เป็นหยังเดะเนาะ ว่าแต่มันได้
ฮ้วย
ยอม
ยอมกลอยู่พี่น้องเอ้ยความขาอ่อนครับนี่
แม่น มันค่ำพี่น้อง มันเลยได้เฮ็ดหลุมเดียว ไคแหน่ว่ามันลงผ้าน่ะ ตรงนำ
เฮ็ดฟ้าวๆ
แม่น แต่แง้มว่าสิเอากบนำก็บ่ได้
อุดมสมบูรณ์ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
คันฝนตกลงมา คันมีน้ำ มีน้ำมันก็มีแนวกิน
มีน้ำมีตม
บ่แม่นว่าได้กินแต่เราเดะ นกหนูปูปีกก็ได้กินเดะปุ้ย
ปูมีปีกอยู่บ่
นกหนูปูปีก ก็ได้กิน มีก็ได้กินพี่น้อง มีน้ำมา มีแนวกิน มีปลามา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นก็ได้กิน นกก็กิน พู้ นั่งโซโลยืนโซโลอยู่นำทาง
แม่นหยัง
นกเจ้า
ฮ้วย มันอิหยัง เห็ดก็หวานครับ
นกเจ้าตัวนั้นล่ะ ตัวบินมาคือนกเจ้าหั่นล่ะ คาดสิได้อะ
ใครอยู่บ่มีแมวลางหม้องมีแมวเด้อพี่น้องกัด หัวไว้ท่า แบตหมดว่าหั้น ปีใดก่อน
หึ
ปีใดว่าหั้น
<laughs> อีกก่อน ขุดหลุมอยู่ข้างหนทาง เอาแนวปกอยู่เดะ ก็มันเปิดออก แมวแหม กัดไว้เหลือแต่หัว กัดหัวถิ้มไว้ มันเป็นหยังจั่งบ่กินหมด
มันมีอิหยังเด้อ
มันก็คือคนเนาะ คนผู้ลางคนก็บ่กินหัว กัดออก นั่น
เบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> จั่งซั้นแหล้ว
ขาอ่อน
ได้กินทุกแนว แมวก็ได้กิน เขาเอิ้นห่วงโซ่อาหาร กินต่อกันไปเรื่อยเรื่อย
ปลาน้อยกินปลาใหญ่
มันมีแนวกินได้คือคน แต่คนกินบ่ได้ กินอย่างอื่นได้แต่ว่ามันมีแนวกินได้
กินหยัง
กินคนนี่แหม
บ่ฮ้ายมันก็ย้านล่ะ
คือมันกินต่อต่อกันไปบ่ กินต่อต่อกันไปแหมพู้น
เห็ดครับเห็ดก็หวาน ส้มพอดีครับ หอมผักกะแยงใส่ผักชีลาวนำเนาะ มาเด้อคุณแม่ ยังขอโทรมาเล่นนำอยู่ธวัชบุรี
แม่น้อย ทุกแม่แล้วจ้ะโอ๊ยผมก็ได้เนาะเฮ้อ เฮ็ดจั่งใดน้อ ณัชดาบิวตี้อยู่บ่น้อ
ผู้ใดก็
ณัชดาบิวตี้ ร้านตัดผม
อืม
<coughs> ว่าปีแหม มันจึงไปตัดผมนำดีๆพี่น้องแต่โดนแล้วเป็น โดนเติบแล้วบ่ได้ไปตัด
3 ปีแล้วจ้ะ
ฮะ <laughs>
ฮะ หัวไข่เด้อพี่น้อง
ปีนี้ล่ะ
อันนี้บักกอก อันนี้บ่แม่นไข่ปลาเด้อพี่น้องหอม
กินนะ
ขี้หอม เดี๋ยวกินปลาก่อน สมจั่งซี้สมธรรมชาติพี่น้องสมอีสานบ้านเรา
ต้มโบราณอีหลี
ก็
คันต้มแบบสมัยใหม่จักหน่อยก็สิใส่ต้มเครื่องต้มยำแหม
ใส่ต้มยำ
เออคล้ายคล้ายต้มยำแหม แต่ว่านี่เป็นต้มบ้านเราอีหลี
ต้ม
อิ่มแล้วเด้อ้ปุ้ย
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วจ้า
เบิ่บ่ม่วนนะ งั้นมื้อนี้สิได้กินซะบ่ เดี๋ยวจักหน่อยก่อนพี่น้องให้อิ่ม
กินโลด
กินแท้ๆแล้ว
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าทุกหม้องทุกบ่อน เทิงแหนผักเกษตรปะติว่า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามติดชม บ่าวปุ้ยจุผักจ้า ผู้ใดเบิ่งบ่าวปุ้ยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มาให้บ่าวปุ้ยก็ได้เด้อบู๊ย
แม่น
<laughs>
เปื่อยบ่เปื่อยขอให้ร่ำให้รวยครับสวยวันสวยคืนเด้อพี่น้องเอ้ยเทิงผู้เฒ่าผู้แก่คนแก่คนชราหมู่นั่นล่ะพี่น้อง
ให้ฝันดีเด้อพี่น้อง
เอ้า แม่น
มื้อแลง
เอาสำหรับคลิปนี้ครับตาบอดก็ให้เมื่อตาได้ยางบ่ได้ก็ให้แล่นหันเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะผู้ใดขาคดขาง่อยขาซื่อพี่น้องเศร้าวันเศร้าคืนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อผมบ่าวปุ้ยพ่อแม่มาศีลครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ต้มส้มปลาดุกใส่บักกอกพี่น้องแซ่บแซ่บ <laughs> ลองมึงเด้อครับ
จิ๊ว
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเมาปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อย123มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมไหมเด้อครับ